มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นโรบิน NB 41นะครับเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้ถังเป็นมาเทนนะครับคอยาวนะครับ ถังเดิมมันแตก เดี๋ยวรอถังนะครับ จะได้ใส่กรองได้ ถ้าเป็นอันนี้ต้องใส่กรองปั๊มน้ำหรือไม่ก็กรองพวก ER นะ กรอง ER กรองมากิต้าใส่ตรงเนี้ย อันนี้เป็นท่อมากิต้าแท้นะครับ ท่อเดิมมันผุครอบท่อมาก็แตกหมด ทับกันมาบี้แบนไปหมด เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ ตั้งรอบสูงหน่อยครับเดี๋ยวตั้งรอบจะเบาลง ซุ้มเสียงก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่รื้อไม่ผ่านะครับ นี่คาบูมิคุนิแท้นะครับ แต่ตัวนี้ เปิดรีดดูนะครับ เพราะว่ารีดมันปิดไม่สนิทมันมีใบหญ้าเข้าไปขัด นะถอดรีดดู แค่นั้นนะครับ แล้วก็ส่องเสื้อลูกดู เสื้อลูกสวยนะครับ หางเดิมนะครับ แต่ยังไม่มีคัดตัวนี้ร่อนมาหมดทุกอันเลย เดี๋ยวรอซื้อคัดใส่ ตัวนี้ของลูกค้านะครับเป็น31 MB 351เดี๋ยวฟังตัวนี้บ้าง ฟังตัวนี้บ้าง ตัวนี้สีสดๆนะครับตัวนี้ เปิดน้ำมันกัน โชว์ ก็เสียงประมาณนี้ ใครสนใจ ตัวไหนสอบถามได้ครับ ตัวนี้ติดจอง